บทที่ ยี่สิบเอ็ด ความเย่อหยิ่งปะทะความจองหอง ตอนนี้ปรากฏการณ์โอสถระดับตำนานกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญของเมืองหลวงสิงห์คำรนอย่างรวดเร็ว ทั้งผู้มีอำนาจและนิกายชั้นนำต่างปิดล้อมสมาคมนักปรุงยาราวกับกำลังดักปล้นชิงก็ว่าได้
ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าเห็นหรือยัง เจ้าพวกภูมิภาคกลาง นี่คือพรสวรรค์ของพวกเราชาวเอลฟ์ สิ่งนี้พวกเจ้าไม่สามารถทำได้
ขณะนี้อัฟฟี่โลนกำลังตะโกนออกมาต่อหน้าสี่ผู้อาวุโสจากสภาและปรมาจารย์นักปรุงยาจากทั้งสิบสองสำนักแทนที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกชื่นชมในพรสวรรค์ของเขามันกลับทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทันทีเหล่าตัวแทนมากกว่าครึ่งต่างจ้องมองไปที่อัฟฟี่โลนด้วยท่าทีโกรธเคืองเดิมทีพวกเขาต่างสงสัยว่าทำไมผู้มีพรสวรรค์เช่นนี้ถึงได้มาทดสอบที่สมาคมอันไกลโพ้นณภูมิภาคกลางตอนนี้พวกเขากระจ่างแจ้งแล้วดูเหมือนสาเหตุจะมาจากโบราณสถานที่ขวางกั้นระหว่างเมืองสิงห์คำรนและเมืองนครเหนือซึ่งทั้งสองเมืองเป็นเส้นแบ่งระหว่างภูมิภาคทั้งสองงอตอนนี้ทั้งสองเมืองต่างถกเถียงกันมามากกว่าสองทศวรรษโดยยังไม่มีข้อสรุปเมื่อพวกเขารู้สึกตัวมันก็สายเกินไปเป็นที่รู้กันดีว่าเมื่อปรมาจารย์ขั้นกลางคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นตามข้อตกลงเดิมของภาคีปราชญ์ดั้งเดิมผู้นั้นจะมีสิทธิ์ตั้งถิ่นฐานในเมืองนั้นๆโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการไตร่ตรองใดๆจากวุฒิสภาด้านการปกครองเดิมทีภาคีปราชญ์ทำสิ่งนี้ขึ้นเพื่อครอบครองตัวผู้มีพรสวรรค์ให้อยู่ในเขตปกครองของตนเองเพราะก่อนที่จะมีการลงนามตามข้อตกลงนี้บรรดาขุมกำลังจากภูมิภาคอื่นๆต่างฉวยโอกาสในช่วงหลังทำสงครามกับฝ่ายมารแย่งชิงตัวบุคคลผู้มีพรสวรรค์จากภูมิภาคตะวันออกและภูมิภาคกลางไปจนเกือบหมดสิ้นส่งผลให้กลายเป็นสองภูมิภาคที่ล้าหลังที่สุดมาจบจนปัจจุบันเมื่อมีผู้มีพรสวรรค์จากภูมิภาคอื่นๆเข้ามาเดิมทีพวกเขาคิดว่ามันคงไม่ต่างจากชิ้นเนื้อที่วิ่งเข้าปากเสือด้วยตัวเองแต่บุคคลผู้นี้มันต่างออกไปเพราะเจ้านี่เป็นคนของราชวงศ์จากภูมิภาคอีสานหากให้มันผู้นี้มาตั้งถิ่นฐานในเขตปกครองของพวกเขานี่ไม่ต่างจากการยกเมืองทั้งเมืองให้กับราชวงศ์จเรตหากสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ขุมกำลังของราชวงศ์จะกลายเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้นเหตุการณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือการก่อจราจลของประชาชนอย่างบ้าคลั่งเมื่อถึงเวลานั้นก็เตรียมเปลี่ยนตัวแทนผู้นำสภาฝ่ายการปกครองได้เลย
เป็นเพ่อมันตัวเดียว
คาริสผู้มีหัวเป็นสิงโตผู้อาวุโสจากสภาฝ่ายปกครองที่มีสิทธิ์หล่นเก้าอี้ตามไปด้วยเขามองไปที่หยางเกอะที่กำลังมีสีหน้าเบิกบานเจ้าคงมีความสุขใช่หรือไม่ที่ขายบ้านเกิดเมืองนอนให้คนอื่นเดิมทีก่อนเริ่มการทดสอบจำเป็นต้องมีการคัดกรองผู้เข้าสอบอย่างถี่ถ้วนเห็นได้ชัดว่าหยางเก๋อใช้อำนาจในที่ลับแทรกแซงจนแม้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถรับรู้ได้มันผู้นี้ช่างต่างจากหัวหน้าสมาคมคนเก่ายิ่งนักหากไม่ใช่เพราะคุณปรูปจากปู่ของมันหลานที่เป็นสวะเช่นนี้จะมานั่งตำแหน่งสำคัญได้อย่างไร เมื่อเห็นสีหน้าไม่พอใจจากผู้ประเมินระดับสูงพวกนี้หยางเก๋อก็ไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อย เหตุผลที่เขาช่วยอาฟี่โลนก็เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพวกเขาสัญญาว่าจะรับหยางเก๋อเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์เมื่อถึงเวลานั้นชีวิตของเขาจะโลดแล่นอยู่บนกองเงินกองทองสุขสบายไปทั้งชีวิตไม่จำเป็นต้องมานั่งตำแหน่งที่ไร้สาระเช่นนี้อีกต่อไปขณะที่หยางเก๋อกำลังคิดถึงการใช้ชีวิตอย่างราชาโดยมีสาวงามรายล้อมมากมายอัตราของอัฟฟี่โลนก็กำลังสูงเสียดฟ้าเขาไม่สนใจเหตุการณ์รอบตัวแม้แต่น้อย ราวกับว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลางความสนใจของทั้งโลก ด้วยผลงานของเขาจะต้องทำให้องค์รัชทายาทพอพระทัยอย่างแน่นอนบางทีฝ่าบาทอาจจะตบรางวัลเป็นทาสเชื้อสายไฮเอลซึ่งเป็นสมบัติของราชวงศ์ให้เขาด้วยด้วยสายเลือดของราชวงศ์เก่านี้ เขาสามารถให้กำเนิดจอมเวทระดับสูงได้ไม่เพียงแค่นั้นชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นานหลายศตวรรษเมื่อมีการยึดดินแดนได้สำเร็จ
ผู้อาวุโสซังเรากลับกันเถอะ
อัครเดชมองไปที่ซ่างกัวรุ่ยอย่างไม่เชื่อสายตาซึ่งเขาเอาแต่พ่นคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกมาจากปาก
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
ถึงแม้อีกฝ่ายจะมีเจตจำนงการรู้แจ้งโอสถแล้วก็ตาม แต่ก็ยังล้มเหลวในการกลั่นโอสถตระหนักรู้
ฮึ ก็ยังคงต่ำทรามเหมือนเดิม
หวงไท่หันหลังแล้วเดินนำทุกคนจากไปเขารู้จักกับซ่างกัวรุ่ยมาห้าสิบกว่าปีจะไม่รู้สาเหตุได้อย่างไร ในเมื่อมีสีหน้าหลงระเริงเสียขนาดนั้น เมื่ออยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดอย่างกระบวนการควบแน่นโอสถ เขาไม่รู้ว่ามันผู้นี้คิดถึงเด็กผู้หญิงที่ไหนอีกถึงขนาดส่งผลให้เตาปรุงยาระเบิดได้ด้วยผลงานที่น่ารังเกียจครั้งนี้จะต้องออกหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งและกลายเป็นเรื่องซุบซิบนินทาเรื่องที่สองของปีนี้อย่างแน่นอน ขณะที่เขากำลังจะก้าวออกไปจากห้องทดสอบระดับสี่ดาวเท้าของเขาก็หยุดชะงักเขาขยี้ตาทั้งสองข้างงอเพื่อให้มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ดูผิดไปจะเป็นไปได้อย่างไรที่การกลั่นโอสถระดับตำนานมีมังกรถึงสองตัวแต่ก่อนที่เขาจะเดินไปดูเสียงคุ้นหูก็ดังขึ้นจากทางด้านซ้าย
ข้างตา การทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง ผู้อาวุโสสร้างกันได้โอสถระดับใดหรือ
นพเก้าพูดขึ้นขณะที่มองไปที่มังกรสีทองบนท้องฟ้ามันเล็กกว่าของเขาเล็กน้อย
เออ อย่าให้ต้องพูดถึงมันเลย ว่าแต่เจ้าล่ะ
หวงไท่ตอบแบบขอไปทีเขาไม่ต้องการพูดถึงมันอีกต่อไปเขากลัวว่าตัวเองจะอับอายจนตาย
เฮ้ย
หวงไท่สะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นผู้ประเมินจำนวนมากเดินตามหลังนพเก้าด้วยสีหน้าแปลกๆเจ้าหลานชายคนนี้คงไม่ได้ไปสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นอีกใช่หรือไม่
แน่นอนว่าท่านอาจารย์สอบผ่าน หนำซ้ำยังเป็นโอสถระดับตำนานอีกด้วย
ครั้งนี้ฉินอวิหลิงเปิดปากพูดก่อนหวงชิงจู้ซะอีก นางเชิดหน้าชูอกและมือเท้าสะเอวราวกับว่าเป็นผลงานของนางเอง
อะไรนะ ระดับตำนาน
หวงไท่มองสลับไปที่นพเก้ากับกลุ่มนักปรุงยาด้านหลัง เมื่อเห็นว่าพวกเขาพยักหน้าราวกับว่าไม่ต้องการตอบ นั่นก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นความจริง
อา โอ้ ยอดเยี่ยม สมแล้วที่เป็นหลานชายข้า ฮ่าฮ่า
ไม่จำเป็นต้องสนใจว่านพเก้าทำได้อย่างไร เพียงแค่ผลงานนี้เขาก็สามารถกลับขาวเป็นดำและบอกคนทั้งเมืองได้ว่าจุดประสงค์หลักที่มาสมาคมนักปรุงยาในครั้งนี้ เพียงเพราะต้องการดูผลงานของหลานชายด้วยตนเองก็เท่านั้น หวงชิงจู้มองไปที่คุณตาของนางพรางครุ่นคิด นางสงสัยว่าตระกูลหวงรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร หลังจากนั้นอัครเดชและคนอื่นๆก็เดินออกมาจากห้องทดสอบ เมื่อทุกคนในตระกูลหวงรู้ว่านพเก้าสามารถปรุงโอสถระดับตำนานได้ พวกเขาต่างก็เข้ามารุมล้อมนพเก้าทันที ดูเหมือนเจ้าเด็กคนนี้จะซ่อนความสามารถได้เก่งกาจนัก พวกเขาต้องการกลับไปที่ตระกูลเพื่อจัดงานเฉลิมฉลองทันที
ช้าก่อน ข้ายังทดสอบไม่เสร็จ
นพเก้าหลบเลี่ยงทุกคนและเดินไปที่โถงลงทะเบียนทันที
ลูกเก้า เจ้าจะไปไหน
อัครเดชและหวงไม่มองลูกชายด้วยความงุนงง
สอบปรุงยาระดับสองดาว
นพเก้าหยุดฝีเท้าลงและพูดออกมา
อะไร
ไม่เพียงแค่คนในตระกูลหวงเท่านั้น แต่บรรดาคนที่ออกมาจากห้องทดสอบตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงสี่ดาวต่างก็ได้ยินประโยคนี้ เจ้ายังไม่ได้เหรียญตราระดับหนึ่งดาวด้วยซ้ำก็คิดจะปีนป่ายขึ้นสวรรค์แล้วหรือ
นพเก้า นี่จะพูดจริงหรือ
ครั้งนี้หวงไท่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจแต่อย่างใด เขารู้สึกชินชากับมันแล้ว ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใด เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่มองทะลุเจ้าเด็กคนนี้ได้ อีกฝ่ายก็มักจะมีสิ่งที่ทำให้ประหลาดใจได้เสมอ
ไม่ ตอนนี้ยังกินไม่ได้ ต้องรออีกสักหน่อย
โดยไม่มีใครสังเกตเห็น หวงไท่ยิ้มด้วยท่าทางงอประหลาดชั่วครู่ก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติ แล้วเดินตามนพเก้าไป
ผลงานของเจ้า ข้าจะกลับไปรายงานต่อฝ่าบาทอย่างแน่นอน
อาฟี่โลนพูดขึ้นขณะที่เดินออกจากห้องโถงทดสอบระดับสี่ดาว
ข้าคงต้องรบกวนท่านแล้ว
หยางเก๋อพูดขึ้นโดยไม่มีความละอายแม้แต่น้อย
เออ ช่างต่างจากหยางซู่ ปู่ของมันยิ่งนัก
ฉินกวงอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบ ความสามารถนับว่าพอใช้ได้ แต่เรื่องของนิสัย ต่างกันราวฟ้ากับเหว
ท่านจะสนใจไปทำไม มันหาใช่เรื่องของเราไม่
ฉินหนานไม่ได้ให้ความสนใจ สิ่งสำคัญคือเขาต้องรีบเลือกผู้สืบทอดตระกูลฉินโดยเร็วที่สุด เพราะปลายปีนี้เขาจำเป็นต้องเข้าร่วมกับหนึ่งในเก้านิกายของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ตำหนักสุริยัน
โอ้ นี่มันท่านจักรพรรดิหวงใช่หรือไม่ ถ้าสอบผ่านได้ระดับใดล่ะ ดี ดีเยี่ยม เดี๋ยวพอใช้ได้
เสียงพูดหยอกล้อของอาฟี่โลนดังขึ้นที่โถงทางเดินหลัก
เอาแล้ว เอาแล้ว พวกเรารีบไปดูเร็วเข้า
เกิดเสียงฮือฮาขึ้นโดยมีกลุ่มของนพเก้าเป็นจุดศูนย์กลาง
เกิดอะไรขึ้น
ชิ้นนานรู้สึกสงสัยแต่ไม่นานเขาก็ได้คำตอบดูเหมือนละครจะยังไม่จบ
ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
หลังจากนพเก้าสงบสติอารมณ์ได้แล้วเขาก็ไม่อยากจะสร้างปัญหามากนักถึงแม้โอสถวารีเล้นรับที่เขามีจะสามารถสร้างได้อย่างไม่จำกัดแต่ก็อดที่จะรู้สึกเสียดายไม่ได้อยู่ดี เพราะชาติที่แล้วเขาเป็นเพียงคนยากจนเท่านั้น เจ้าเนี่ยนะคนยากจน ระบบอดที่จะแย้งไม่ได้หากคนที่มีสมบัติเช่น host ของมันเป็นคนยากจนคนทั้งโลกคงไม่ต่างจากขอทาน
เสียมารยาท เจ้าไม่รู้ธรรมเนียมหรือว่าต้องปฏิบัติตัวเช่นไรต่อผู้ที่มีดาวสูงกว่า
ในฐานะผู้ติดตามผู้ซื่อสัตย์คนใหม่หยางเก๋อต้องทำตัวให้มีประโยชน์มากขึ้นโดยไม่ปกปิดการกระทำใดๆเขาชี้ไปที่หน้าของนพเก้าทันที นพเก้าเงียบเขาเลือกที่จะเมินเฉยสำหรับคนที่ขายชาติเขาไม่ต้องการเสียเวลาด้วย
เจ้า
หยางเก๋อรู้สึกอับอายจนหน้าแดงเมื่อเห็นสีหน้าดูถูกจากผู้คนรอบข้าง หลังจากการทดสอบครั้งนี้จบลงเขาต้องทำให้แน่ใจว่าผลสอบของนพเก้ากลายเป็นโมฆะ
พอได้แล้ว
ครั้งนี้เป็นชัดชนที่กำลังลงทะเบียนให้นพเก้าเมื่อเห็นการกระทำนี้ของหยางเก๋อเขาก็อดที่จะกำหมัดไม่ได้ เจ้ารออีกสักหน่อยไม่ได้หรือ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายอยากจะออกจากสมาคมเต็มทีแต่การกระทำโจ่งแจ้งเช่นนี้มันเป็นที่น่าอับอายจนเกินไป ขณะนี้ผู้ชมต่างก็รู้สึกเย็นเยียบพวกเขาสงสัยว่าจะมีการปะทะกันระหว่างนักเลงโตกับคนต่างภูมิภาคอีกหรือไม่หลายๆคนมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อนพเก้าตั้งแต่การกระทำเมื่อเช้าทุบตีหัวหน้าสมาคม นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเพราะไม่มีใครชอบใจมันผู้นี้นักแต่อาฟี่โลนนั้นต่างออกไปอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่เป็นนักปรุงยาระดับสี่ดาว แม้แต่ผู้อาวุโสระดับห้าดาวก็ต้องพูดทักทายด้วยความนอบน้อม
เหตุใดเราไม่เดิมพันกันสักหน่อยล่ะ
นพเก้าพูดขึ้น ตอนนี้เขามีความคิดดีๆอยู่ในใจแล้ว
เงื่อนไขคืออะไร
อาฟี่ลนรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีมันจะลงมือทุบตีเขาต่อหน้าผู้คนหรือไม่
ประลองโอสถ
นพเก้าพูดขึ้นโดยมือซ้ายยกนิ้วชี้ขึ้นความหมายของเขาชัดเจน ในเมื่อเขาเป็นนักปรุงยาระดับหนึ่งดาวอีกฝ่ายคงไม่ปฏิเสธหากต้องลดระดับการแข่งขันลงมา
หนึ่งดาว ก็เอาสิ ว่าแต่เจ้าจะเดิมพันสิ่งใด
อาฟี่โลนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่งขณะที่ในใจรู้สึกโล่งอกเขาคิดมากเกินไป มันจะกล้าลงมือทุบตีเขาต่อหน้าผู้คนจริงๆได้อย่างไร
หากข้าแพ้ ข้าจะเป็นคนรับใช้เจ้าสิบปี
นพเก้าพูดขึ้น
เอาแล้วไง
หวงชิงจู้สายหน้าขณะพูดดูเหมือนวันนี้จะมีคนที่ต้องพบเจอกับชะตากรรมแห่งหายนะ
นพเก้า
หวงไม่ต้องการเข้าไปหยุดแต่อัครเดชห้ามนางไว้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ห่วงแต่รู้ดีว่าอีกฝ่ายคงวางแผนบางอย่างเช่นเคย แม้แต่หวงไท่ก็มองไปที่อาฟี่ลนแล้วส่ายหัวเล็กน้อยเจ้าเอลนี่จบสิ้นแล้ว
โอ
โอ้
้
ทันใดนั้นบรรดาผู้คนรอบข้างต่างก็ตกอยู่ในความโกลาหล พวกเขาสงสัยว่าสมองของนพเก้ามีปัญหาหรือไม่ การเดิมพันนี้หากพ่ายแพ้ก็ไม่ต่างจากการยกทั้งตระกูลหวงให้อีกฝ่าย ต้องรู้ก่อนว่าในฐานะตระกูลลำดับที่สี่ที่เพิ่งมีจักรพรรดิยุทธมาค้ำจุน ผู้ที่มีขอบเขตต่ำกว่าในตระกูลก็ต้องอยู่ภายใต้อีกฝ่ายด้วยเช่นกัน
พวกมันบ้าไปแล้ว
ครั้งนี้ฉินหนานไม่อาจสงบนิ่งได้อีกต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากอาฟี่โลนสั่งให้นพเก้ามารุกรานขุมกำลังต่างๆในเมืองเวสสุวรรณ การเดิมพันนี้มันสิ้นคิดเกินไป
ฮ่าฮ่าดี ดี ในเมื่อเจ้าอยากจะเป็นคนรับใช้ข้าเสียขนาดนั้น ข้าก็จะสนองให้
อาฟี่โลนรู้สึกว่าอีกฝ่ายทำตัวจองหองเกินไป เพียงแค่ปรุงโอสถระดับตำนานได้เพียงครั้งเดียวก็หลงระเริงคิดว่าจะสามารถต่อกรกับเขาได้
แล้วถ้าหากเขาชนะล่ะ
ฉินกวงรู้สึกสนใจ เดิมทีเขาคิดว่าหลังจากสอบผ่านระดับสี่ดาวแล้วก็ตั้งใจจะกลับไปอย่างเงียบๆ อย่างไรก็ตาม เขาต้องการรับชมต่อไปอีกสักเล็กน้อย การประลองโอสถไม่ได้หาดูได้ง่ายๆ นอกจากนี้การเดิมพันที่สูงเสียดฟ้าก็แลกมากับผลตอบแทนที่มหาศาลเช่นกัน
ข้าซาชนะ ข้าต้องการหัวของเจ้า
นพเก้าพูดออกมาด้วยรอยยิ้มขี้เล่น
บัดซบ
ความเท่าเทียมมันอยู่ที่ใดกัน เมื่อบรรดาผู้ชมได้ยินประโยคนี้ต่างก็พูดคุยกันอย่างออกรส แต่บางคนที่คิดตามก็รู้สึกว่าการเดิมพันนี้ของนพเก้าไม่ได้เอาเปรียบแต่อย่างใด หากนพเก้ากลายเป็นคนรับใช้ของอีกฝ่ายก็ไม่ต่างจากกลายเป็นทาสรับใช้มากนัก ถึงแม้อาฟี่โลนจะไม่สามารถยึดทรัพย์สินของนพเก้าได้ แต่ก็เป็นเจ้าของชีวิตครึ่งหนึ่ง หากเขาบอกให้ไปทางซ้ายก็ต้องไปทางซ้ายไม่อาจขัดขืนได้ เป็นที่รู้กันดีว่าเอลฟ์ส่วนใหญ่มองมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ และไม่เคยปฏิบัติตัวด้วยอย่างเท่าเทียม
เจ้า
อาฟี่โลนสะดุ้งโหยง แต่เมื่อเขาสงบลงเขาก็พยักหน้ารับคำท้าประลอง หากนพเก้าชนะขึ้นมาจริงๆ เขาก็ยังมีผู้พิทักษ์ที่ซ่อนอยู่ด้านหลังเขา ซึ่งเป็นผู้ฝึกปรือขอบเขตครึ่งก้าวเจ้าสวรรค์ หลังจากสื่อสารผ่านกระแสจิตเขาก็รับรู้ได้ว่านพเก้าอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิยุทธขั้นสูงสุด ซึ่งลำพังก็ไม่สามารถต่อต้านคนของเขาได้
เดี๋ยวนะ จักรพรรดิยุทธขั้นสูงสุด
เขาสามารถใช้ให้นพเก้าทำสิ่งใดได้บ้าง เขาคิดสิ่งต่างๆมากมายขณะที่เดินไปที่โถงทดสอบระดับสี่ดาว เนื่องจากมีจำนวนคนเยอะเกินไปจึงเลือกสถานที่ที่จุคนได้เยอะที่สุด ด้วยเรื่องที่เขาบดขยี้ผู้คนเมื่อช่วงบ่าย และชัยชนะในอนาคตอันใกล้ วันนี้เขาจะทำให้คนของภูมิภาคกลางรู้สึกอัปยศเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า การประลองครั้งนี้นอกจากผู้ประเมินที่มามุงดูทั้งหมดแล้ว ยังมีผู้มีอิทธิพลจากด้านนอกมาร่วมชมด้วย แม้แต่นักข่าวที่เข้ามาถ่ายทอดสดก็ยังแน่นขนาด จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยหรือ ผู้ประเมินจากสี่สภาและสิบสองสำนักครุ่นคิด แต่เมื่อมองดูคนที่นำพวกนักข่าวมา มันทำให้พวกเขารู้สึกหืดขึ้นคอ
และย้ำ
เป็นมัน หยางเก๋อ สุนัขที่นั่งตำแหน่งหัวหน้าสมาคม ฮาริสเห็นแล้วถึงกับหนังตากระตุกเขาหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาทันทีเขาไม่รู้ว่าทั้งสองคนระหว่างหยางเก๋อและอัฟฟี่โลนมีความสัมพันธ์กันอย่างไร แต่อย่างน้อยก่อนที่เขาจะหล่นจากเก้าอี้ก็ขอให้ได้สั่งสอนอีกฝ่ายสักเล็กน้อย
หัวข้อประเมินครั้งนี้คือโอสถหยางบริสุทธิ์ โอสถระดับหนึ่งขั้นสูงสุด ด้านซ้ายเป็นวัตถุดิบที่จัดเตรียมไว้ให้
ชายชราร่างอ้วนพูดขึ้นราวกับคัดลอกประโยคเดิมซ้ำมาเพิ่มเติมคือเปลี่ยนคำเล็กน้อย
ในเมื่อพวกท่านทั้งสองพร้อมแล้ว เช่นนั้นก็เริ่มได้เลย
ผู้ตัดสินประกาศเริ่มการแข่งขันทดสอบด้วยความลำบากใจเขาไม่ทราบว่าจุดจบจะเป็นอย่างไร แต่มีความเป็นไปได้มากที่นพเก้าจะพ่ายแพ้และเขาไม่แน่ใจว่าเมื่อถึงจุดที่ต้องตัดสิน เขาจะถูกอันธพาลผู้นี้ทุบตีจนตายหรือไม่ เพียงแค่คิดก็ทำให้เขารู้สึกหนาวสั่น เพราะถึงอย่างไรก็ไม่มีคนคุมกะลาหัวเขาแล้วในตอนนี้สิ้นเสียงผู้ตัดสินเสียงพูดคุยทั้งหมดในห้องโถงทดสอบก็เงียบลง มีเพียงเสียงของเปลวไฟในเตาหลอมกลั่นโอสถที่ส่งเสียงเปรี้ยๆเป็นระยะ ผู้ที่ก้าวออกไปก่อนเป็นอาฟีโลนต้องบอกว่าหยางเก๋อทำได้ดีจริงๆถึงขั้นเตรียมนักข่าวมาด้วยเขาเดินตรงไปที่เตาปรุงยาที่มีความสูงขนาดหกเมตรตรงหน้า เกิดเปลวไฟสีฟ้าครามแทนที่เปลวไฟสีแดงในเตาหลอมกลั่นโอสถ
เปลวเพลิงวายุคาม
ผู้ที่เคยดูก่อนหน้านี้ต่างก็ไม่รู้สึกประหลาดใจ แต่สำหรับผู้มาใหม่พวกเขาอ้าปากตาค้างมันเป็นเปลวเพลิงในรายนามที่หกจากสิบแปดของเปลวเพลิงระดับสวรรค์ขั้นสูงสุดเมื่อนักปรุงยาใช้สิ่งนี้ประสิทธิภาพในการหลอมกลั่นโอสถจะเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเจตจำนงการรู้แจ้งโอสถถึงสี่เท่าตัว เมื่อทุกคนเห็นเช่นนี้ก็สลับไปมองที่นพเก้า อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายไม่ได้ขยับตัวแต่อย่างใด สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรยอมแพ้แล้วหรือ
เหตุใดเจ้าถึงยังไม่เริ่ม
หลังจากปรับแต่งเปลวเพลิงให้อยู่ในสภาวะคงที่และจัดเตรียมวัตถุดิบแล้วเสร็จภายใน สิบห้า นาทีอาฟี่โลนก็หันไปมองที่นพเก้า ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านการปรุงยาอย่างแท้จริง ใช้เวลาเตรียมการน้อยกว่าคนปกติถึงครึ่งหนึ่ง
ข้าต่อให้เจ้าก่อน เมื่อเจ้าเริ่มหลอมกัน ข้าคงเสร็จทันที
นพเก้าพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย จองหอง จองหองอย่างถึงที่สุดอีกฝ่ายเป็นถึงระดับสี่ดาวแต่เจ้ากลับต่อให้ก่อนอย่างนั้นหรือ นี่ไม่ต่างจากการพนันบอลกับเพื่อนแล้วต่อให้ก่อนสิบลูก เห็นได้ชัดว่านี่คือการโยนเกม อาฟี่ลนรู้สึกโกรธเคืองจนตัวสั่นเขาไม่ทราบว่านี่เป็นกลยุทธ์ของอีกฝ่ายที่ใช้จิตวิทยาเพื่อปั่นหัวเขาหรือไม่เขาเลิกสนใจสิ่งรอบข้างแล้วเริ่มปรุงยาในขั้นตอนถัดไป
พี่เขาจะทำได้หรือไม่
หวงชิงจู้มีสีหน้าไม่มั่นใจและมือทั้งสองข้างกุมที่ชายกระโปรงนางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ชายของนางไปซุ่มเรียนรู้เรื่องการปรุงยาตั้งแต่เมื่อไหร่และมีวิชาลับที่จะพลิกล็อกได้จริงๆหรือไม่
เฮ้ พี่ชินจูกังวลมากเกินไปด้วยความสามารถของอาจารย์เจ้าคนเอลสานั่นจะต้องถูกบดขยี้จนไม่เหลือซากอย่างแน่นอน
ชินอวิหลิงไม่สงสัยในความสามารถของนพเก้าแม้แต่น้อยในความคิดของนางไม่มีผู้ใดที่เก่งไปกว่าอาจารย์อีกแล้ว ทุกคนณที่นี้ต่างจ้องไปที่นางทันทีพวกเขาลืมไปได้อย่างไรว่านางคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดและนอกจากนี้การเชิดชูอาจารย์ถึงระดับนั้น เจ้าทำไปได้อย่างไรไม่คิดจะรักษาหน้าเวลาแพ้บ้างหรือ ขณะที่อัฟฟี่หล่นเข้าสู่สภาวะลืมตัวตนและกำลังควบแน่นของเหลวเป็นโอสถนพเก้าก็เริ่มลงมือเขาเดินไปที่โต๊ะวัตถุดิบด้านซ้ายแล้วเรียกระบบออกมา
ระบบ เปิดใช้งานการหลอมกันอัตโนมัติ
นพเก้าคิดในใจนอกจากรางวัลเป็นคัมภีร์เทพโอสถระดับสองดาวที่หลังจากปรุงยาครั้งแรกสำเร็จแล้วเขายังได้รับฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย เปิดใช้งานการหลอมกลั่นโอสถอัตโนมัติระดับหนึ่งดาว สิ้นเสียงของระบบราวกับมีมือที่มองไม่เห็นปรากฏขึ้นมาในอากาศ
มันทำอะไรของมันวะ
พวกมันยกวัตถุดิบตรงหน้าของนพเก้าทั้งหมดขึ้นเหนือพื้นแล้วเริ่มสลายพวกมันเป็นละอองแสง
ก็นั่นนะสิ
นพเก้าเอื้อมมือขวาออกไป ทำท่าทางราวกับว่าเขาเป็นคนควบคุมมันเสียเอง
นั่นมันอะไร พระเจ้า ข้าไม่เคยเห็นวิธีการปรุงโอสถเช่นนี้มาก่อน นี่ มันกำลังหลอมเป็นเม็ดยาแล้ว นี่มันไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ
บรรดาผู้อาวุโสทั้งสี่จากสภาและสิบสองสำนักต่างก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ทันทีสิ่งนี้มันคืออะไร
เป็นไปไม่ได้
จางหลี่ที่อยู่ด้านข้างคาริสอุทานออกมา นางนึกถึงความเป็นไปได้หนึ่ง
อะไรที่เป็นไปไม่ได้
คาริสเดินเข้าหานางและถามขึ้นอย่างรีบร้อน
หากข้าเดาไม่ผิด สิ่งนี้คือกายาเทพเจ้าที่สาบสูญ กายาเทพโอสถ
จางหลี่พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เชี่ย
เชี่ย
บางคนสบถออกมาเสียงดังลั่น นี่มันบ้าไปแล้วลำพังแค่กายาเสมือนเทพในสามแดนศักดิ์สิทธิ์ยังมีจำนวนนับนิ้วได้แต่นางกำลังจะบอกว่าเป็นกายาเทพเจ้ากายาเทพเจ้าลำดับที่แปดในตำนาน ว่ากันว่าเพียงแค่คิดก็สามารถหลอมกลั่นโอสถระดับตำนานได้แบบนี้ไม่ได้การพวกเขาต้องติดต่อขุมกำลังหลักทันที นพเก้าหารู้ไหม ว่าการกระทำครั้งนี้ของเขาจะทำให้ทั้งสามแดนศักดิ์สิทธิ์ตามมาดึงตัวเขาถึงหน้าบ้านตอนนี้คนที่ตกใจที่สุดไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นหยางเก๋อ เขาเหวอจนอ้าปากตาค้าง เพราะตอนนี้เขาเห็นปรากฏการณ์ที่คุ้นเคยเหนือขึ้นไปบนท้องฟ้า ครั้งนี้มีเสียงมังกรเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าแม้แต่เต๋าสวรรค์ก็ให้ความสำคัญกับโอสถที่กำลังกำเนิดใหม่นี้
เกิดอะไรขึ้น ใครมันบังอาจมารบกวนเวลาสำคัญของข้า
อาฟี่ลนรู้สึกว่าฟางเส้นสุดท้ายของเขาใกล้จะขาดเต็มที กี่ครั้งแล้วที่เขาถูกยั่วโมโหเช่นนี้ในหนึ่งวัน เมื่อเขาหันไปมองผู้คนเขาก็รู้สึกงุนงง แม้แต่นักข่าวก็หันกล้องไปที่นพเก้า เขาเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดี เขาอดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าลึกแล้วหันไปมองทิศทางของนพเก้าอย่างช้าๆ และเห็นโอสถสี่สายที่มีควันลอยออกมาจากมือของอีกฝ่าย
อะไรวะ
อาฟี่ลนรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางศีรษะ ในฐานะนักปรุงยามากประสบการณ์เขารู้ได้ทันทีว่านพเก้าไม่ได้โกงแต่อย่างใด แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และทำได้อย่างไร แต่ไม่นานเขาก็ได้รับคำตอบ หูที่ยาวของเอลไม่ได้มีไว้ประดับเฉยๆ นอกจากได้ยินเสียงของพูดแล้ว ยังสามารถแยกแยะคำพูดแต่ละคนได้ฉับไวเหนือกว่ามนุษย์ถึงสิบเท่า
ไม่ นี่มันไม่ยุติธรรม สิ่งที่เจ้าทำลงไปมันไม่ต่างจากการโกง
อาฟี่ลนรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
โกง โกงอย่างไร การใช้พลังฝึกปรือในการหลอมกันโอสถนั่นถือเป็นเรื่องสามัญ
คาริสพูดออกมาด้วยความชอบธรรม ไม่ว่าอย่างไรสถานะของนพเก้าก็กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ หากไม่ประจบประแจงเสียตอนนี้แล้วจะให้เขาทำตอนไหน
แต่นั่นมัน
ครั้งนี้อาฟี่โลนไม่อาจโต้แย้งใดๆได้ แต่เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอยู่ดี
เจ้าจะเอาอย่างไรต่อ จำต้องการแข่งขันต่อหรือไม่
นพเก้าส่งยิ้มไปให้อาฟี่โลน หากเป็นสถานการณ์อื่น ทุกคนคงคิดว่าช่างเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่น แต่นี่ ช่างร้ายกาจ
ช่างร้ายกาจ หัวข้อประเมินครั้งนี้คือโอสถหยางบริสุทธิ์ โอสถระดับหนึ่งขั้นสูงสุด ด้านซ้ายเป็นวัตถุดิบที่จัดเตรียมไว้ให้ ในเมื่อพวกท่านทั้งสองพร้อมแล้ว เช่นนั้นก็เริ่มได้เลย
เปลวเพลิงวายุคาม
พี่เขาจะทำได้หรือไม่
เฮ้อ พี่ชินจูกังวลมากเกินไป ด้วยความสามารถของอาจารย์ เจ้าคนเอลสานั่นจะต้องถูกบดขยี้จนไม่เหลือซากอย่างแน่นอน
เฮ้ แล้วใครกันล่ะที่เป็นตัวต้นเหตุ
ระบบ เปิดใช้งานการหลอมกันอัตโนมัติ
เปิดใช้งานการหลอมกลั่นโอสถอัตโนมัติระดับหนึ่งดาว
เป็นไปไม่ได้
อะไรที่เป็นไปไม่ได้
หากข้าเดาไม่ผิด สิ่งนี้คือกายาเทพเจ้าที่สาบสูญ กายาเทพโอสถ